สวัสดีจ้า วันนี้เสนอเมนู ต้มแล้วเด้อจ้านี่ จะมาจิ้มบัด จิ้มลาบ
หาตั้ง
จิ้มลาบหอยนะคะ อร่อยกัน อร่อย อร่อย พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะ หอมหอมเลยจ้าบัดนี้ ต่อไปปรุงเลยจ้า ปรุงรสบัดนี้ อันนี้พริก แล้วแต่ความชอบนะคะ แต่ยุ้ยมักแบบว่ารสเผ็ดจัดจ้านนะจ๊ะ ตามด้วยอูมามิ <laughs> พี่น้องหลับตา พี่น้อง ผงวิเศษ <laughs> ใส่หลายแซ่บหลาย ต่อไป ข้าวคั่วค่ะ ข้าวคั่วยุ้ยคั่วเองเด้อ หอม เรียบร้อย แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ปลานะคะ จุ๊บจุ๊บ ใส่หลายเดี๋ยวมันสิเค็ม มะนาวนิดนึง ลืมหั่นมะนาวพี่น้อง หั่นผักแล้วลืมหั่นมะนาว โอ้ น้ำลายแตก สักสองแว่นนะจ้า สองแว่น ทีเด็ดเฮาอยู่นี่พี่น้อง ปลาร้าจ้า แล้วแต่ความมักเลยจ้า แต่ว่ายุ้ยมักใส่ปลาร้าเด้อพี่น้อง ใส่ปลาร้าอร่อย นี่แหละความทีเด็ดอยู่นี่แหละ ปลาร้าค่ะ ช้อนครึ่ง โรยผักลงไป เสร็จแล้วคนมานี่จ้ะพี่น้อง คน คน เห็นมัน พากันได้หยังกินแลงเนาะ ก็สิมีหอยก้อยนะพี่น้อง เอื้อยกับอ้ายเพิ่นเอามาฝากนะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สำหรับหอยให้ยุ้ยได้ถ่ายคลิป <laughs> ขอบคุณพี่ชายกับพี่สาวมากนะคะ โอ้ย พี่น้องน้ำลายแตก จะแซ่บบ่ เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง ซิม ซิม สุดยอด พี่น้อง มื้อนี้ยุ้ยขอจบคลิปไว้เท่านี้เด้อจ้ะ แซ่บมากๆ จ้า กินข้าวนำกันเด้อ ยุ้ยเฮ็ดคลิปยาวแม่จ้า ลองเบิ่งว่าสิลองลงเบิ่งสิเป็นจั่งใดน้อ ส่งสติกเกอร์ คอมเมนต์ให้กำลังใจอยู่ในเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย